เปิดตัว iQOO 9 iQOO 9 Pro จัดเต็มด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 1 หน้าจอ refresh rate 120Hz การชาร์จที่เร็วถึง 120 วัตต์ และกล้อง 50 ล้านพิกเซล ในราคาเริ่มต้น 20,900 บาท TECNO Mobile เปิดตัว Telescope Macro นะครับ เป็นเลนส์กล้องบนโทรศัพท์มือถือรุ่นแรกของโลก เน้นซูมไกลด้วยภาพที่คมชัด และการถ่ายใกล้ในเลนส์ชิ้นเดียวนะครับ เป็นเทคโนโลยีหนึ่งของเทคโนเขา สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ พูดข่าวทีคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือสาย gaming อย่าง iQOO Series กันบ้างนะครับ แต่ก่อนไปรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนๆกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวัน มาที่ข่าวแรกครับเรายังคงอยู่กับ iQOO ล่าสุดทาง iQOO ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนตัวใหม่นะครับ ใหม่ล่าสุดเป็นเทียบร้อยภายใต้ชื่อว่า iQOO 9 และ iQOO 9 Pro ครับ โดยจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของสเปคที่แรงแรงพอๆกับชิปเซ็ตเรือธงเลยก็คือ Snapdragon 8 Gen 1 รวมทั้งนี้นะครับยังมีรุ่นพิเศษที่ไปจอยกับ BMW แบรนด์รถยนต์ด้วย มาที่รุ่นแรกก่อน iQOO 9 ครับ รุ่นธรรมดา iQOO 9 เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลเป็นแบบ AMOLED ครับ 6.78 นิ้วให้ความละเอียด 2,400 x 1,080 พิกเซล มีค่า refresh rate 120Hz ให้ความสว่างหน้าจอสูงระดับ 1,500 นิต ภายในขับเคลื่อนด้วยหน่วยประมวลผลชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 1 และในเรื่องของ RAM ก็แบ่งเป็น 2 รุ่นนะครับ8 GB แล้วก็ 12 GB ทั้งนี้ยังมีหน่วยความจำ ROM นะครับ 256 และ 512 GB ด้วย บนมาตรฐาน UFS 3.1 ครับ แบตเตอรี่ของเขาจัดมาที่ 4,700 มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็วถึง 1,000 ขออภัยครับ 120 วัตต์ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ 0 ถึง 100% ในเวลาเพียงแค่ 19 นาทีเท่านั้น ด้านของการถ่ายภาพครับ ตัวนี้ให้กล้องหลังเนี่ยความละเอียดสูงที่ 50 ล้านพิกเซล ในเซ็นเซอร์ ISOCELL GN5 ของ Samsung ครับ สัดส่วน 1 ต่อ 1.57 นิ้ว รูรับแสง f 1.75 พร้อมกับเลนส์ Ultra Wide 13 ล้านพิกเซล ที่มีมุมมองกว้างถึง 120 องศา กล้องซูมความละเอียด 12 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่ 16 ล้านพิกเซล iQOO 9 เปิดราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ 3,999 เยน ขออภัยหยวนนะครับ หรือประมาณ 20,900 บาท สำหรับรุ่น RAM 8 GB หน่วยความจำ 256 GB จะอยู่ที่ 4,399 หยวน หรือประมาณ 23,000 บาทครับ สำหรับรุ่น RAM 12 GB และรุ่นหน่วยความจำ 256 GB จะมีเพิ่มนะครับในเรื่องนี้ด้วย ตัวนี้เนี่ยราคาจะปาไปไกลนะครับในรุ่นของ RAM 12 GB หน่วยความจำ 512 อยู่ที่ 4,799 หยวนหรือประมาณ 25,000 บาทครับ วางจำหน่ายเพิ่มเติมอีกหนึ่งรุ่นก็คือ iQOO 9 Pro ครับ iQOO 9 Pro จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดเดียวกับ iQOO 9 นะ ก็คืออยู่ที่เดี๋ยวผมเลื่อนไปดูแป๊บนึง 6.78 นิ้วนะครับ ก็คือใหญ่กำลังดีและใหญ่เท่ากันในรุ่นของ Pro นะครับ แต่เพิ่มเติมก็คือขอบโค้งนะครับ ความละเอียด 1440 คูณ 3,200 พิกเซล refresh rate 120 Hz เทคโนโลยี LTPO 2.0 นะครับ หน้าจอเป็นเทคโนโลยีใหม่นะ ตั้งค่า refresh rate 1 ถึง 120 Hz ได้อัตโนมัตินะครับ ตามรูปแบบการใช้งานของเรา ในสัดส่วนของหน้าจอในส่วนนี้นะครับ เขาก็จะมีสเปคกล้องที่มีกล้องถ่ายภาพเนี่ยที่มีเล็กลงนะครับ โดย Ultra Wide จะมาพร้อมกับความละเอียดมากขึ้นที่ 50 ล้านพิกเซล แล้วก็จะมีมุมมองกว้างมากถึง 150 องศา รวมทั้งยังมีกล้องซูมนะครับ Optical 2.5 เท่าที่จะเพิ่มเข้ามาให้กับความสามารถของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ด้วยนะครับ มาที่เรื่องของการชาร์จบ้าง เขาบอกว่าสามารถชาร์จแบตเตอรี่แบบไร้สายเนี่ย 50 วัตต์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ reverse charge แบ่งแบตเตอรี่ให้กับเครื่องอื่นได้ถึง 10 วัตต์ด้วยสำหรับ iQOO 9 Pro จะมี 3 รุ่นย่อยครับ คือ RAM 8 GB หน่วยความจำ 256 ครับ 4,999 หยวน 26,100 บาทในรุ่นเริ่มต้นนะครับ ส่วนรุ่นท็อปเนี่ย RAM 12 GB หน่วยความจำ 512 อยู่ที่ 5,999 หยวน หรือประมาณ 31,300 บาทครับ พร้อมตัวเลือก BMW M นะครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจมาจากรถยนต์ประสิทธิภาพสูง M Series จาก BMW นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เนื่องจาก iQOO ไม่ได้ทำตลาดในประเทศไทย ใครที่สนใจเนี่ยก็ต้องซื้อเครื่องหิ้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกมือถือหนึ่งที่มีความน่าสนใจเนาะ แต่คนไทยอาจจะไม่ค่อยได้สัมผัสหรือคุ้นเคยสักเท่าไหร่นะครับ เพราะทำตลาดแค่ต่างประเทศ แต่ก็มีเครื่องหิ้วที่นำเข้ามาขายเหมือนกันสำหรับใครสนใจก็ลองรอดูเครื่องหิ้วกันได้นะครับ มาต่อกันที่ข่าวที่2ครับ หลังจากที่ทาง TECNO Mobile เนี่ยได้มีการประกาศจับมือกับ Samsung ในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดทาง Tecno ก็ได้ประกาศเปิดตัวเทคโนโลยี Telescopic นะครับ ขออภัยนะ Telescopic Micro Lens นะครับสำหรับโทรศัพท์มือถืออย่างเป็นทางการที่ร่วมพัฒนากับทาง Samsung ครับ Telescopic Micro Lens นั้นเป็นเลนส์ของกล้องโทรศัพท์มือถือที่เน้นการถ่ายภาพการซูมภาพนะครับ และการถ่ายระยะใกล้ในเลนส์เดียวนะ โดยจะรองรับการซูมแบบ Optical Zoom แบบไม่เสียรายละเอียดถึง 5 เท่า พร้อมกับถ่ายภาพวัตถุนะครับ ในระยะใกล้ได้อย่างด้วยกลไกของเลนส์นะครับที่ยื่นออกมาจากตัวเครื่อง โดยต้องขยับไปที่ในเรื่องของการใช้ระยะเซนนะครับ ระยะกี่เซนของเขาเนี่ยที่เป็นการคำนวณเพื่อให้ได้ภาพที่สามารถซูมได้นั่นเองครับ อย่างไรก็ดีนะครับยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นใดของ TECNO Mobile ที่จะสามารถใช้เลนส์ตัวใหม่ตัวนี้ ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไป คาดว่าเร็วๆนี้คงมีเบาะแสของเทคโนโลยีกล้องที่ยื่นออกมาจากหน้าจอเพื่อซูมแบบนี้ได้อีกนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นไงบ้างครับเกี่ยวกับข่าวสารที่มีความน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีการซูมระยะไกลด้วยกล้องที่ยื่นออกมาจากตัวเครื่องนะครับให้ความน่าสนใจไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวครับใครสนใจข่าวไหนก็สามารถเม้นบอกกันใต้คลิปนี้ได้ครับ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไปช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย